สวัสดีครับนี่คือการ ประกอบท่อนะสำหรับติดตั้ง ทุ่นนะฮะ หรือ สำหรับประคองท่อน้ำ10 นิ้ว 12 นิ้ว 16 นิ้ว 18 นิ้วแล้วแต่นะฮะ ขึ้นอยู่ที่การแบกน้ำหนักหรือน้ำหนักของทุ่น ของท่อแต่ละอันนะครับ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนนะครับตัวนี้เราเรียกว่าขานะฮะ ขายึดนะฮะขายึดที่ทำเป็นวัสดุเหล็กนะฮะเหล็กชุบกาวาไนท์นะครับ นะฮะแล้วก็จะมีตัวล็อกนะฮะตัวเสียบให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากยากนะครับก็คือว่าเราประกอบทุ่นนะฮะเป็นลักษณะ ฟ่าง1 เมตรหรือจะให้ยาวกว่านั้นก็ได้นะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ มันจะมีรูว่างอยู่นะฮะถอดรูเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปรูพอดีเราทำให้เรียบร้อยหมดแล้วเสียบเข้าไปในรูพอดีแล้วก็ใส่แหวน นะครับมีใส่แหวนแล้วก็อัดน็อตเข้าไปนะฮะแล้วมีแหวนกันสปริงนะฮะแหวนสปริงกันคายตัวหนึ่งฮะ ใส่แหวนอย่าลืมต้องใส่แหวนสปริงกันคายด้วยนะครับ ก็เพื่อกันคลายนะฮะ ง่ายๆนะฮะ ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งฮะเดี๋ยวทำให้ดู แล้วขันน็อตใส่แหวนสปริงกันคายก็คือจบแล้วฮะก็แข็งแรงแล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นต่อครับ ใส่น็อตเข้าไปทำให้ลูกค้าดู เสียบเข้าไปเลย เราทำตัวประกบไว้เรียบร้อยนะฮะประกบบนประกบล่างขันน็อตให้แน่นนะฮะ ใส่แหวนสปริงกันคาย แล้วก็แน่นนะฮะ เราจะต่อยาวไปกี่เมตรก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่ที่ว่าท่อของเรายาว10 เมตร20หรือ30 เมตร นะครับส่วนมากงานราชการก็ประมาณสัก15-20 เมตรทั่วไปนะฮะ เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้สำหรับทำอะไร ใส่ท่อนะฮะ ถ้าถอดออกมาที่ถอดออกมาแล้วใส่ลูกค้าดู ตรงนี้นะฮะ ก็จะแน่นนะหนีบแน่นเวลาหนีบก็ขันแน่นปึ๊กเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็เชื่อม นะฮะวัสดุเป็นเหล็กนะฮะเป็นเหล็กที่เราจะเอาไปชุบกาวาไนท์นะครับปลอดสนิมนะครับ ก็อยู่ได้นานหลายปี นะครับ นี่คือตัวอย่างที่เราทำให้ดูนะฮะก็ เอาท่อน้ำเนี่ยฮะพาด เข้าไปในนี้เลยฮะแล้วก็วิ่งยาวไปเลยกี่เมตรก็ยาวออกไปนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่ยางนะฮะยาง หายางอะไรมาปูนะฮะปูนะฮะปู เพื่อจะล็อกให้มันแน่นนะครับแล้วก็สวม ครอบเข้าไป นะ กี่ข้อกี่นิ้วก็แล้วแต่นะเราก็สามารถปรับนะฮะปรับตรงนี้ได้เราสามารถทำตามคำสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกนะฮะใส่แหวน ทุกครั้งอ่ะเวลาใส่เนี่ยตอนนี้เราเป็นจำลองให้ดูแต่ความเป็นจริงต้องใส่แหวนนะฮะใส่แหวนสปริงนะฮะกันเพื่อที่จะคลาย นะครับจะยาวกี่เมตรก็ได้นะฮะน้ำหนักรับน้ำหนักได้เนี่ยนะฮะ1ตารางเมตรก็คือ4ลูกนี้นะฮะ320กิโลกรัม ระยะเสมอจมน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย สามารถสั่งเราได้นะว่าท่อกี่เมตรกี่นิ้วนะฮะยาวกี่เมตรสั่งเราได้เลยฮะเราทำให้เอาไปประกอบได้ ง่ายๆ นะครับหรือสอบถามได้ที่ 0635409414 หรือ Line @ นำหน้า CARR